สวัสดีค่ะ เมย์ เทย์เลอร์ค่ะสำหรับวันนี้ก็แนะนำธุรกิจทำเงินออนไลน์ จาก POD สินค้า POD หรือว่า Print on Demand ก็จริงๆก็มีหลากหลายธุรกิจนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะแนะนำธุรกิจขายสินค้า POD Print on Demand ที่ RedBubble สินค้า POD คืออะไรก็คือการที่ลูกค้าเขา ก็คือบริษัทเนี่ยเขาไม่มีการสต็อกสินค้า บริษัทผลิตสินค้าต่อเมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้าค่ะ อย่างเช่นสมมติว่า ลูกค้าสั่งซื้อเสื้อยืดตัวนี้ ทาง RedBubble ก็จะผลิตสินค้าแล้วก็ส่งให้ลูกค้าก็มีหน้าที่ให้ support ลูกค้าก็คือ กรณีที่คุณเป็นอย่างเราเป็นนักดีไซน์ก็คือมีหน้าที่เขาเรียกว่า artist ก็มีหน้าที่อัปโหลดดีไซน์อย่างเดียวค่ะ เรื่องของให้ support ลูกค้าส่งของลูกค้าค่ะเปลี่ยนสินค้าคืนเงินเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของ RedBubble ก็แนะนำธุรกิจนี้เพราะว่า ช่วงนี้มันก็มียอดขายจาก RedBubble เกือบทุกวันเลยค่ะ ก็ใกล้จะคริสต์มาสแล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่า get gifting early ถ้าหากว่าลูกค้าเขาสั่งซื้อของตอนนี้ก็ได้รับส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งช่วงนี้มันก็ก็วันนี้ขายนี้ได้ค่ะ เป็น greeting card ก็เป็นครั้งแรกที่ขาย card ได้ ปกติจะขายพวกเสื้อยืด iPhone cases ปลอกหมอนอิง แล้วก็ที่เป็น mouse pad ก็มี ทีนี้ แนะนำก็คือเคล็ดลับในการทำธุรกิจนี้ให้คุณเน้นคุณภาพไม่ใช่ปริมาณนะคะคุณแบบสักแต่ทำอย่างเดียวอัปโหลด สี่สิบห้าสิบ ดีไซน์ต่อวัน ก็โอกาสขายได้ขึ้นน้อยเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณไม่มีการหาตลาดลูกค้าก่อนนะคะ อย่างอันนี้ยกตัวอย่างก็คือเป็น ของขวัญของฝากคริสต์มาสสำหรับคุณพ่อคนใหม่เห็นไหมคะเป็น first Christmas as dad บางทีเขาก็ซื้ออ่าแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเป็น เก็บเป็นที่ระลึกหรือประมาณนี้ค่ะ ก็เห็นไหมคะนี้ก็ คำเดียวกันก็หลากหลายดีไซน์เห็นไหมคะดีไซน์ก็จะก็จะเน้นอย่างคริสต์มาสจะเป็นสีแดงกับสีเขียวเห็นไหมคะนี่ก็จะเป็นสีแดงกับสีเขียวก็ดูให้ดูเป็นแนวทางอะค่ะ ให้ดูเป็นแนวทางแล้วก็จดโน้ตไม่ได้ให้ลอกใครเห็นไหมคะเนี่ยจะมีอ่านี้จะเป็นสีขาวมีสีขาวแล้วก็สีแดง ทีนี้ เอออย่างอย่างสินค้านี้อ่าสินค้านี้แล้วก็คลิกตรงนั้น ก็หนึ่งดีไซน์คุณสามารถจะขายสินค้าได้มากกว่า หนึ่งร้อย ชนิดก็สุดยอดเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ติดตาม RedBubble มานี่เขาเขาเเพิ่มรายการ Product Line ทุกปีอะค่ะ ก็อันนี้เห็นไหมคะนี้ เจ็ดสิบสอง ก็คือดีไซน์เดียวเนี่ยเขามีให้เลือกให้คุณให้ลูกค้าเลือกถึง เจ็ดสิบสอง รายการ เจ็ดสิบสอง ประเภท สินค้า เจ็ดสิบสอง ประเภทด้วยกัน จริงๆร้อยกว่านะคะก็ขึ้นอยู่กับ คุณว่าคุณสนใจจะขายสินค้าประเภทไหน อย่างที่มันขายได้ก็คือ mouse pad เป็นยาวๆอะค่ะ คือราคาไม่ถูกนะคะ ยังแปลกใจว่าอ๋อมีคนซื้อด้วย รู้สึกว่าคนนี้เขาไม่ได้อัพไม่ได้ขายอ่า mouse pad นะคะเขาขายแต่แบบสั้นๆจะมีหลายประเภทเห็นเห็นว่าสินค้าเอ่ออันนี้มันก็พอขายได้ค่ะปลอกหมอนอิงเนี่ย แก้วน้ำนี่ยังขายไม่ได้ แล้วก็ อันนี้ก็เห็นไหมคะว่า ถ้าคุณทำธุรกิจ สมุดโน้ตเนี่ยคุณสามารถที่จะเห็นว่าตรงนี้เป็นเป็น spiral notebook ซึ่งที่ Amazon คุณยังก็คือยังยังขายไม่ได้ เฉพาะปกแข็งที่ขายได้ ยังขายสมุดลวดไม่ได้ค่ะ ก็ เจ็ดสิบสอง ประเภทมากกว่า หนึ่งร้อย ประเภท ก็ไปดูตัวอย่างของคนอื่นกันบ้าง ก็จะได้ให้ดูว่าอย่างคนนี้เขา เสื้อยืดตัวนี้ลายดีไซน์นี้เขาเปิดขายอันนี้ เจ็ดสิบสอง รายการเหมือนกัน ก็ลองไปดู นี่ครับ มี ปลอกผ้านวม มีหลากหลายสินค้า มีมีหลากหลายมาก มีเป็น greeting cards เห็นไหมครับ ก็ให้ดูเป็นแนวทางจดโน้ตคำที่เขาใช้สีที่เขาใช้ดีไซน์มาไหนก็ ก็ไม่ได้ให้ลอกใครก็ให้ดูเป็นแนวทางอันนี้ หกสิบห้า รายการก็อย่างอย่างที่บอกก็คือแล้วแต่เออนี้มีสินค้าอีกอันหนึ่งที่เขาเพิ่ม product line ไม่นานก็เกี่ยวกับพวกสัตว์เห็นไหมว่าเป็น pet bowl เป็นอ่า ปลอกคอปอกเขาเรียกว่า banana bandana ก็คือแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าอะไรอะ ผ้าพันคอของหมา แล้วก็อันนี้ที่ไม่ขายได้ที่เป็น desk mat แบบนี้ค่ะ ก็ มีเห็นไหมคะเป็นหมาแมวก็เรามีพวกหมวก มีสินค้าหลากหลายให้คนเขาสนใจนี่เข้ามาดูอ๋อนี้มันก็ขายได้หลายอันนะคะพวก iPhone cases เนี่ย ซึ่งไม่ราคาไม่ถูกยังแปลกใจอ๋อมีคนซื้อด้วย แล้วก็ เป็นพวก อ่าอันนี้อันนี้ก็พวก tote bag พวกอะไรนี้ก็ พวกหน้ากากอะไรก็มีนะคะ มีมีหลากหลาย apron ผ้ากันเปื้อนก็มีmagnet ก็เป็นแบบ ให้ติดตู้เย็นเป็นเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นมานี้หรือว่าคนคนจะดูตรงนี้ค่ะ ก็จะมีเห็นนะคะสินค้าก็ให้เข้ามาดูสติกเกอร์ พวกเสื้อผ้า phone case อะไรบางก็ ให้อ่า roll over mouse ก็จะดูว่ามีมีเยอะมากนะคะ มีเด็กพวกของเด็กก็มี ก็ประมาณนี้ ทีนี้ อย่างตัวอย่างเดียวกันที่ดูเมื่อกี้ก็คือเป็นของขวัญของฝากแบบ ตลกตลกสำหรับคุณพ่อประมาณนี้ ก็ ก็ไปดูที่ Amazon ก็ให้ไปดูแนวทางเป็นแนวทางว่าอ๋อเขาใช้คำยังไงสียังไงดีไซน์ แบบไหนประมาณนี้ค่ะ ทีนี้หากว่าคุณเลื่อนมา ข้างล่างสุด ข้างล่างสุดก็จะเห็น เห็นนะคะว่า related searches คุณสามารถจะใช้เป็นแนวทางได้นี่ว่า Christmas gifts for new fathers ก็แล้วก็มีแบบ หรือว่าจะเป็น new parents ก็คือคุณพ่อคุณแม่ คนใหม่ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างก็จะเห็นว่านี่ค่ะเป็น Dad and Baby Matching Outfit ก็เข้ามาดูก็เป็นคุณพ่อแล้วก็เป็นเด็กแรกเกิดก็จะเป็นแบบ พวกเสื้อผ้าพวกอะไรที่ที่ลายเดียวกันประมาณนี้ ทีนี้ค่ะเราเข้าไปดู books ก็ไปดูว่าเป็นพวก journal มีแบบไหนที่ขายก็สองหมื่นกว่าเป็นตลาดที่กว้างก็แนะนำให้คุณ คุณอ่า อาจจะบอกว่า journal หากว่าเราเป็น journals notebook ก็หนึ่งหมื่น หากว่าเป็น funny Christmas gifts for dad อีกอันหนึ่งที่ที่ที่สังเกตว่า ขายดีก็คือพวก jokes นะคะพวกพวกคำตลกตลกเห็นว่า dad jokes for new dads หากว่าคุณสนใจก็แนะนำให้ใช้ Chat จี พี ที ช่วยเขียนคำได้นะคะอันนี้มีทั้งหมด ห้าร้อย กว่าว่าคุณเป็นนักเรียนคอร์ส Chat จี พี ที ก็ ก็เข้าไปดูนะคะที่ที่เมย์สอนว่าใช้ Chat จี พี ที ยังไงอะค่ะ อันนี้มี หกร้อย กว่าเห็นไหมคะอันนี้จะเป็น อ่าพวกคำตลกๆก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือดีไซน์พวกถุงเท้าว่าพวกถุงเท้าก็มาประยุกต์ใช้พวกสมุดโน้ตได้สินค้าอย่างอื่นได้ค่ะทีนี้ก็ ให้เข้ามาดู ก็แนะนำให้คุณขาย หนึ่งร้อยมากกว่าหนึ่งร้อยการก็คือให้อัปโหลดดีไซน์แล้วขายก็คือคุณขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะขายสินค้าประเภทไหนแต่แนะนำให้ขายทุกรายการเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะแบบคาดเดาได้ว่าลูกค้าจะซื้อสินค้าประเภทไหนอย่างของตัวเองอย่าง greeting cards นี่เป็นครั้งแรกที่เพิ่งขายได้รู้สึกว่าจะขายได้สองอันเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้ ขายเสื้อยืดได้หนึ่งตัวก็เนี่ยค่ะก็คริสต์มาสก็มีเวลาคุณมีเวลาประมาณ แปดเก้า อาทิตย์ก็ยังทันอยู่วางแผนการทำงานดีๆหาตลาดดีๆแล้วก็หาข้อมูลก็ เหมือนกันนะคะธุรกิจสมุดโน้ตธุรกิจ เค ดี พี ก็แนะนำให้หาตลาดเจาะจง ให้ให้ให้หาตลาดแล้วก็ให้เน้นคุณภาพเป็นหลักไม่ได้เน้นปริมาณนะคะ ทีนี้อีกอันหนึ่งก็เข้าไปดูเวลาที่เขาเขียน title subtitle เห็นไหมบอกว่า new dad gifts for men first time dad gifts dad to be gifts soon to be dad gifts ก็จดโน้ต จดโน้ตอ่า tags จดโน้ต keywords จดโน้ตตลาดเขาจะได้เราจะได้แบบใช้มาเป็นแนวทางในการทำสินค้าของเราอะ ทีนี้หากว่าคุณสนใจ คอร์ส ทำธุรกิจ พี โอ ดี ขายสินค้าที่ RedBubble หรือว่าทำธุรกิจสมุดโน้ต มันก็มีโปรโมชั่นเป็นของแถมฟรีค่ะก็จะมีทั้งหมดสี่ สี่ สี่รายการด้วยกันที่แถมมูลค่า แปดพันห้าร้อย บาท มี Podcast Listen to May ห้าสิบ Episodes คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วเก็บเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ฟังได้เลย แล้วก็คอร์ส สี่ เดือน หนึ่งล้านก็จะเน้นพวกเคล็ดลับทำเงินออนไลน์ แล้วก็พวก mindset แล้วก็ อีบุ๊ก สองเล่ม ก็เป็นการสร้างนิสัยสูตรสำเร็จประมาณนี้ค่ะ ถ้าคุณสนใจก็ลิงก์จะอยู่ใน description ก็คุณสามารถที่จะดาวน์โหลด อ่าเป็น พี ดี เอฟ ได้เพราะว่า อ๋อเดี๋ยวให้ดูนิดนึงคอร์ส POD หัวข้อที่สอนนะคะ ก็เป็น ให้ ลิงก์ใน description คุณสามารถดาวน์โหลดเนี่ยค่ะ เข้าไปดูหัวข้อที่สอนเองนะคะ ได้ เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะเข้ามาดูตรงนี้ได้แล้ว ก็เฉพาะแอดมินเท่านั้นนะที่ที่เฉพาะเมย์เท่านั้นที่เข้ามาดูได้ ก็เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบ อันนี้จะเน้นกรณีที่คุณไม่ต้องการที่จะดีไซน์ เองออกแบบเองก็ใช้ Public Domain แต่ว่าค่ะคนทำธุรกิจสมุดโน้ตอยู่แล้ว สามารถทำ ทำดีไซน์นั้นมามาขายสินค้า RedBubble ได้วิธีการกรอกข้อมูลการสมัครขายการอัปโหลดเหมือนกันการหาตลาดเหมือนกันนะคะ ก็มีสอนการตลาด Pinterest แล้วก็สอนทำสมุดปกแข็งและสมุดลวด ก็เนี่ยให้ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะคะ ก็ธุรกิจสมุดโน้ตก็คุณเข้ามาดูได้ ตามปกตินะคะ หัวข้อที่สอนประมาณที่ประมาณนี้ทีนี้คุณไม่สามารถที่จะ ใช้ลิงก์ที่มากับโรงเรียนออนไลน์ได้แล้วนะสีที่เป็นสีเหลืองค่ะเพราะว่าคนคลิกเขาบอกว่าไม่เปิดรับนักเรียน ซึ่งไม่จริงนะคะ ก็คือให้คุณใช้ลิงก์นี้แทนนะคะ คลิกคลิกตรงนี้ก็จะมาที่ หน้านี้ก็ชำระเงิน เสร็จแล้วช่วยติดต่อมาทางอีเมลหรือว่าทาง ไลน์ แล้วก็คอร์ส POD เหมือนกันนะคะนี่คอร์สสมุดเงินล้านแล้วก็คอร์ส POD เหมือนกันซึ่งใช้ระบบ Stripe ซึ่งปลอดภัยไร้กังวลก็ใช้กันทั่วโลก ราคาคอร์ส สี่เก้าเก้าเก้า เหมือนกันนะคะ ไม่ไม่มีส่วนลดแต่ว่ามีของแถมนะคะ อย่างที่ที่แจ้งก็คือเนี่ยค่ะสองของแถมสี่รายการด้วยกันราคา แปดพันห้าร้อย บาท ก็อันนี้รู้สึกว่าจะมีคนก็ไม่ได้ ไม่ได้อ่าโฆษณาไม่ได้ไม่ได้แจกให้ใครไม่ได้วางขาย ก็เป็นหาเจอค่ะเพิ่งนึกดาวออมีอีบุ๊กสองเล่มก็คิดว่ามีมีเป็นประโยชน์แล้วก็จะช่วยหรือนักเรียนได้ก็มาแจกฟรี แล้วก็มีคอร์สสี่เดือนหนึ่งล้านเน้นเรื่องของ mindset แล้วก็คือการทำธุรกิจออนไลน์ แล้วก็ Podcast ซึ่งเมห้าสิบ episode คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดเก็บเข้าเครื่อง เก็บเก็บเข้าเครื่อง แล้วก็ฟังได้ตามสะดวกเลยตาม ก็ เข้ามาก็อย่างที่แนะนำก็คือให้หาตลาดนะคะก็ช่วงนี้เราจะต้องมาคิดว่าอ๋อเป็นตลาดขายใครอาจจะเป็นคุณแม่คนใหม่หรือว่าเป็นคุณครูอาจจะเป็นคุณครูตลาดกว้างเกินไปว่าอ๋อคุณครูสอน math สอนสอน math สอนหรือว่าจะเป็นโค้ชที่เป็นโค้ชที่ สอนบาสเกตบอลอะไรประมาณนี้ soccer รักบี้ซึ่งช่วงนี้รักบี้ World Cup ก็จะ มีประมาณนี้ก็ให้ เจาะจงก็จะทุกธุรกิจออนไลน์ที่สอนในทุกทุกโมเดลที่สอนมันจะเน้นบอกว่าให้คุณหาตลาดให้หาตลาดเฉพาะเจาะจงจะต้องถามตัวเองตอบถามตัวเองว่าให้ได้ก็คือตอบตัวเองให้ได้ว่าอ๋อคนที่เราขายเนี่ยคือใครคุณพ่อคุณแม่คนใหม่คุณพ่อคนใหม่คุณพ่อที่เป็น อ่าคุณพ่อที่เป็นนักบัญชี ก็ประมาณนี้ให้คุณสามารถที่จะแยกตลาดออกจากก็คือใช้อาชีพเป็นหลักความสนใจพวกงานอดิเรกประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าพวกอาชีพงานอดิเรก อันนี้ก็จะเป็นก็ก็จะง่ายนะคะว่าอาชีพเราคุณอาจจะแบบ Google ว่าอาชีพ ห้าสิบ อาชีพ หนึ่งร้อย อาชีพที่นิยมของที่อเมริกันที่ของคนของชาวอเมริกันซึ่งตลาดลูกค้าส่วนใหญ่ของเราเป็นคนชาวเป็นเป็นชาวอเมริกันก็อาจจะ Google บอกว่า หนึ่งร้อย อาชีพที่ได้รับความนิยม ที่สุดในอเมริกา หรือว่า หนึ่งร้อย งานอดิเรกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในอเมริกา หรือว่าถ้าคุณ เพราะว่ามีนักเรียนแจ้งมาเขาบอกว่าเขามียอดขายเนี่ย ที่ตลาดที่ ยู เค ที่อังกฤษมากกว่าอเมริกาถ้าคุณทำตลาดอังกฤษก็เหมือนกันนะคะอังกฤษออสเตรเลียเหมือนกัน ว่าคุณ จะจองตลาดไหนก็ ก็ให้เข้ามาดูเป็นแนวทางได้ค่ะ หรือว่าอีกอันหนึ่งที่ที่ตัวเองใช้ก็คือไปที่คลิกตรงโลโก้ Redbubble แล้วก็ไปที่ clothing clothing แล้วก็อีกอันหนึ่งเออแล้วก็คลิกของผู้ชายค่ะ แล้วทีนี้ตรงนี้ขวามือที่ best selling ก็คือเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดก็จะจดโน้ตว่าเป็นสินค้าประเภทไหนดีไซน์ประเภทไหน ถ้าเป็น trending ก็คือที่ได้รับความนิยมในช่วงนี้ เป็นแบบตลาดไหน ดีไซน์แบบไหน อาจจะเป็นคำแบบไหนประมาณนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่ง newest ก็คือที่เพิ่งดีไซน์ที่เพิ่งอัปโหลด ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มันก็จะมีประมาณนี้ แต่ว่าที่แนะนำมาให้ใช้ถ้าคุณจะใช้ฟิลเตอร์เนี่ย ก็จะแนะนำให้เป็น trending หรือว่า best selling trending ก็คือเป็น ที่ได้รับความนิยมในช่วงนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็เข้ามาดูได้ แล้วก็ best selling ก็จะเป็นสินค้าที่ขายดี ก็จดโน้ตนิดนึงว่าเอาเป็นสินค้าสินค้าที่ขายดี อันนี้เป็นแต่ละหมวดหมู่ก็อาจจะไม่เหมือนกันนี้เป็นเสื้อยืดของคุณผู้ชายก็จะมีเป็นประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะอันนี้เป็นขายดีแค่ไม่ต้องดีไซน์อะไรทั้งนั้นแค่ใช้คำเท่านั้นเอง ทีนี้ กรณีที่คุณจะใช้คำก็แนะนำให้ใช้ ChatGPT เช็ค grammar นิดนึง เพราะว่า ไม่มีประโยชน์ถ้าว่า grammar ของคุณผิดแล้วเขาอัปโหลดดีไซน์ก็โอกาสขายได้ก็น้อย มันจะเป็นแบบพวกตลกส่วนใหญ่ที่สังเกตเห็นพวกตลกตลกคำตลกตลกนะคะ ถ้าคุณจะทำ อ่า ก็ประมาณนี้ก็ถ้าหากว่าคุณสนใจคอร์ส POD แล้วก็คอร์สโน้ตเงินล้าน ลิงก์จะอยู่ใน description อ๋อทีนี้โบนัสของแถมเนี่ย คุณจะต้องลงเรียนคอร์สออนไลน์ภายในวันที่ ห้า เดือนหน้า ก็อาจจะลงเรียนคอร์สใดคอร์สหนึ่งหรือว่าทั้งสองคอร์สถ้าคุณสนใจทั้งสองคอร์สช่วยติดต่อเมย์เข้ามาด้วยเพราะว่ามีส่วนลดนะคะสำหรับคนที่ลงเรียนมากกว่าสองคอร์สขึ้นไป ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามไว้พบกันใหม่ในการหน้าสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ